มาแกะดูข้างในกัน งัดออกมา เปิดปุ๊บ ข้างในจะเป็นแบบนี้ ในส่วนนี้เราสามารถเอาฮาร์ดดิสก์มาใส่เพิ่มได้ จะเป็นแบบฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์หรือว่าเป็นแบบ SSD ก็ได้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็อย่าลืมขันน็อตตรงนี้ด้วยนะ เสียบแบบนี้แล้วก็ ปิด อันนี้ก็คือในส่วนของการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ของตัวเครื่องไซส์ขนาด M.2 2280 ในส่วนของแรมผมว่า มันต้องแกะเยอะแล้วแหละ ผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะแกะทั้งเครื่องนะครับ กลัวเปิดไม่ติด <laughs> เดี๋ยวประกอบขึ้นก่อน ครั้งหน้าถ้าอุปกรณ์พร้อมเดี๋ยวผมจะแกะให้หมดเลยนะ ครั้งนี้ผมว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมอ่ะ เพราะว่าไขควงก็เป็นแบบธรรมดา ถ้าได้เป็นหัวแบบแม่เหล็กก็จะดีกว่านี้นะ นี่นะครับ แล้วเราก็แกะฟรึบนี่ดูกันแบบใหม่ๆเลยนะสำหรับตัวเครื่องจะเป็นพลาสติก น้ำหนักเบานะ ตัวนี้ 310 กรัมเท่านั้นเอง 3 ขีด 3 ขีดนิดๆ ที่ฝาหน้าจะเป็นแบบ glossy จะเป็นแบบมันวาวเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัวเปื้อนนะ เพราะว่าเขาจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้ โอ้โห แบบนี้ดีเลย ก็เดี๋ยวลองเอามาเปิดใช้งานดู มาไปดูกัน กดเปิด ที่ตัว Windows ก็จะมีภาษาไทยให้เลือกแบบนี้ สำหรับรุ่นนี้สามารถต่อออก 2 จอพร้อมกันได้ ลองดูที่ตัวคอม โอ้โห ดูเล็กๆ ด้านยาว 12.5 เซน ด้านกว้าง 11.2 เซน ความหนา 4.4 เซน พอเอามาวางบนโต๊ะ โต๊ะโล่งเลย ผมเปิด YouTube ที่ความละเอียด 4K เลยนะ 4K 60 frame rate แล้วดูภาพ ดูภาพ อีกฝั่งหนึ่งผมเปิด Netflix ไว้ แล้วก็จะมีนี่ Facebook ที่เปิดไว้ มี IG แล้วก็ TikTok นี่ TikTok คือโซเชียลก็ตามปกตินะครับ โซเชียลนี่เล่นได้ตามปกติเลยนะ เดี๋ยวให้ทุกคนลองดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ Intel Celeron J4105 ตัวนี้ RAM 8 GB แล้วลองดูตรงนี้ Windows 11 Pro นะครับทุกคน อันนี้ Windows 11 Pro ที่มากับตัวเครื่องเลยนะ แถมเวลาที่ Windows เสียหรือว่าติดไวรัส เราสามารถกด Recovery Windows ขึ้นมาได้ โดยการที่ตอนเปิดเครื่องกด F9 นะครับ แล้วก็สามารถกด Recovery เซตค่าให้เป็นเหมือนเครื่องใหม่ได้ แบบนี้เราไม่ต้องไปลง Windows ที่ร้านข้างนอกเลยนะ เราสามารถติดตั้ง Windows ได้ด้วยตัวเอง ในส่วนของ Wi-Fi จะรองรับอยู่ 2 คลื่น 2.4 GHz และก็ 5 GHz ช่องเสียบก็ถือว่าครบนะครับ จะมีช่อง HDMI 2 ช่อง USB 3.0 นี่มี 4 ตัวเลยนะ มี USB 2.01 มีช่องเสียบสายแลน RJ45 ช่องเสียบอะแดปเตอร์ ตอนที่เครื่องทำงานอยู่เสียงค่อนข้างที่จะเบานะ จากที่ผมได้ลองใช้ดูแล้วแบบเฮ้ย เสียงเบานะ คือเอางี้ง่ายๆ เวลาที่เราเอามาดูหนัง ฟังเพลงจะไม่รู้สึกถูกรบกวน ถามว่าเหมาะกับการเอามาเล่นเกมไหม สเปคนี้จริงๆ ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมนะ แต่ถ้าลงเกมที่ไม่หนักนะครับ ลงเกมเบาๆที่ไม่ต้องใช้กราฟิกเยอะ ก็ถือว่าพอเล่นได้นะ ถ้าใครต้องการเอามาทำเกี่ยวกับ Home Entertainment อันนี้ผมว่าตอบโจทย์ แต่แนะนำว่าให้หาซื้อฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ที่มีความจุเยอะๆ ใส่เพิ่ม เอาสัก1เทราไบต์หรือ2เทราไบต์ขึ้นไป แบบนี้สบาย เก็บหนังดี เอามาทำเป็นคาราโอเกะ ผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าเก็บข้อมูลได้เยอะ อันนี้กรณีที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์หรือ SSD เพิ่มนะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องมาจะมี partition 1 ไดรฟ์เท่านั้น จริงๆ เราก็สามารถแบ่ง partition ได้ อันนี้ผมไม่แนะนำให้แบ่งนะ เพราะว่าถ้าใครต้องการแบ่ง partition ซื้อฮาร์ดดิสก์มาใส่เพิ่มดีกว่า หาฮาร์ดดิสก์มาใส่เพิ่ม แบบนี้น่าจะเหมาะกับการใช้งานมากกว่า เดี๋ยวนี้ฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ได้แพงนะ อันนี้ผมลองต่อฮาร์ดดิสก์เสริมเป็นฮาร์ดดิสก์ external แบบนี้ นี่นะครับ จริงๆ ผมสามารถแกะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ใส่ไว้ที่ตัวเครื่องก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราถนัดใช้งานแบบไหนนะครับ สามารถแกะฮาร์ดดิสก์จากในนี้มาต่อจากในนี้ก็ได้ เพื่อให้ตัวเครื่องทำงานได้เร็วขึ้น ถ้าเราจะกดคืนค่า Windows หรือกด Recovery Windows นี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อันนี้คือตัว Windows ผมถึงแนะนำว่าไม่ควรแบ่ง partition เหลือพื้นที่ไว้ให้มันรันข้อมูล ที่เหลือเราอยากได้อะไรเพิ่มก็ใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่ม ใส่หนัง ใส่เพลง ใส่ข้อมูลอะไรที่เราต้องการก็จัดไป ถ้าเราจะกดคืนค่า Windows เราต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์แบบสายถึงจะทำได้ มาดูกัน กดเปิด แล้วก็กดที่ F9 รัวๆเลยนะ นี่กดไปเลย นี่นะครับ ผมกดรัวๆไปเลยนะ ตอนเครื่องกำลังขึ้นนะ เห็นไหม แล้วก็จะมีคำสั่งขึ้นตรงนี้ please wait นี่ช่วงนี้ก็ดูคีย์บอร์ดให้เพลินๆตาไปก่อน อ่ะ มาแล้ว และนี่ก็คือคำสั่ง Smart Recovery เราก็กดตรงนี้เลย Factory Reset สำหรับใครที่ไม่มีเมาส์ เราสามารถกดคำสั่งตามนี้ที่คีย์บอร์ดได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะกด Factory Reset ให้กดปุ่ม Y หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วก็จะขึ้นสีส้มแบบนี้ แล้วเราก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆ จนเต็ม ขั้นตอนนี้ผมจะบอกว่าข้อมูลในตัวคอมจะหายหมดนะ ถ้าเรามีรูป มีหนัง มีอะไรที่ต้องเก็บ แนะนำให้เก็บข้อมูลที่สำคัญใส่พวก Hard Disk External หลังจากที่กด Recovery เสร็จรอประมาณ 10 กว่านาทีเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือนกับตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกเลยนะครับ ผมมองว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูคุ้มค่าสำหรับคนที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะ ราคาที่เขาวางจำหน่ายก็จะอยู่ที่ 4,999 บาท อันนี้เป็นราคาแบบปกติก็ถือว่าราคาโอเคแล้วนะ ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นนี่เท่าที่ผมไปเห็นมาก็ประมาณ 4,400 กว่า ถือว่าถูกมาก แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดของทางแพลตฟอร์ม SHOPEE LAZADA อีกนะ ก็คือสามารถทำราคาที่ถูกกว่านี้อีก ถ้าเรามีพวกคูปองส่วนลดหรือว่าซื้อในช่วงเทศกาลวันคู่วันที่ 6 เดือน 6 หรือเทศกาลกลางเดือน มีเทศกาล Payday ด้วยนะ เทศกาลวันจ่าย ก็จะทำให้ได้ราคาพิเศษที่ถูกกว่านี้ได้อีก ถ้าใครสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มีทั้งใน SHOPEE แล้วก็ LAZADA อันนี้แนะนำเลยนะ ซื้อสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ BmaxThailand ในส่วนของเรื่องประกันและบริการหลังการขายไม่มีปัญหาแน่นอน